ไม่จำเป็น ต้องทำความเข้าใจ กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพราะบางเรื่อง ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจ แต่ให้เราเรียนรู้ที่จะปรับตัว แล้วยอมรับมัน เท่านั้น ทุกวันเวลาที่ผ่านเลยไปในชีวิตคุณ มีเหตุการณ์ผ่านเข้ามา เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ไม่เคยมีสักเหตุการณ์ ที่สูญเปล่าไร้ประโยชน์เลย เพราะทุกสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป ผลที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี สมหวัง เป็นอย่างที่คุณปรารถนาหรือไม่ ทุกสิ่ง ล้วนมีการเก็บรักษาไว้ ในรูปแบบ ประสบการณ์ของคุณ จะอยู่เคียงข้างกับคุณ แสดงความยินดีเมื่อคุณมีความสุข และจะเป็นดั่งภูมิคุ้มกัน เวลาที่ยากลำบาก ประสบการณ์ พี่เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ของคุณ จะช่วยคุณฝ่าฟันให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรค ทุกทางตันในชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญ คือคุณต้องเข้าใจว่า สุข ทุกข์ล้วนมีประโยชน์ในการใช้ชีวิต เพราะมีผลทำให้มุมมองต่อปัญหา ลึกซึ้งขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้น ทุกเรื่องราวที่ต้องเผชิญ คุณไม่จำเป็นต้องถูกทุกสิ่งและไม่จำเป็นต้องชนะทุกเรื่อง บางครั้งการลดความคาดหวังลง เปิดโอกาส และให้เกียรติผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมควรทำ อุปสรรคที่ขัดขวางในตอนนี้ อาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่ สำหรับคุณอีกต่อไป ขอให้รู้ไว้ว่า ความทุกข์ และความเจ็บปวดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อตอกย้ำซ้ำเติมดังคำสาป แต่มันผ่านเข้ามาเพื่อมอบปัญญาเป็นดังคำสอน การมีชีวิตที่ดีนั้น ไม่ใช่การอยู่โดยที่ปราศจากความเศร้า ความโศกความทุกข์ยากและอุปสรรค แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณกล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลวและปัญหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้กลับช่วยในการหล่อหลอม ทำให้คุณแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ และประสบการณ์ที่มากขึ้น จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีของคุณ ที่ช่วยเป็นไฟ ผลักดันเมื่อท้อแท้ เป็นเกราะป้องกันให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เพราะมัน คือชีวิตที่แท้จริงของคุณ ชีวิตที่ยอมรับเรื่องที่ทำผิดพลาด แต่ก็พร้อมในการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเดินหน้าต่อไป คุณจะเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนพยายามทำดีที่สุดแล้ว ในสถานการณ์นั้นๆ ถ้าเขารู้และเข้าใจดีกว่านี้ พวกเขาก็จะทำได้ดีกว่านี้ เมื่อคุณยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวคุณ คุณก็จะพร้อม ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของผู้อื่นเช่นกัน ขอให้คุณ มองโลกในแง่มุมที่ดี และรับรู้ความรู้สึก จากใจตนเองให้มากๆ เชื่อมั่น ในสัญชาตญาณของคุณและกล้าพอที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ เพื่อส่งต่อ เรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถ พลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่กดติดตาม สนับสนุน และชื่นชมครับ